เข้าพรรษา ก็ผ่านมาสองเดือนแล้ว เหลืออีกเดือนหนึ่งนะก็จะออกพรรษาแล้ว แต่ไม่ว่าจะ เหลืออยู่กี่เดือนกี่อาทิตย์กี่วัน กิจวัตรของเรา ก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรพิเศษไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็คือตื่นเช้ามาทำวัดตีสี่ ฟังธรรมเสร็จแล้วก็ ออกไปบิณฑบาตหรือว่าทำกิจส่วนร่วม ทำครัว ทำความสะอาด เสร็จแล้วก็มารวมกัน เพื่อที่จะได้มา ตักอาหารพิจารณาอาหารร่วมกัน เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปทำกิจส่วนตัวบ้างส่วนรวมบ้าง แล้วก็กลับมา รวมกันที่หอไตร มาสวดมนต์ฟังธรรม บทสวดมนต์ก็ ก็ซ้ำกัน มี ยักเยื้องบ้างก็นิดๆหน่อยๆ ก็สวดบท ที่คุ้นเคยกัน วันแล้ววันเล่า อันนี้ไม่นับนะเรื่องการปฏิบัติ เดินจงกรมก็ดีสร้างจังหวะก็ดี มันก็เดินกลับไปกลับมาเงี้ย มันไม่ใช่เป็นพันครั้งนี่เป็นหมื่นครั้ง สร้างจังหวะนะ ก็เหมือนกัน นี่คือกิจวัตรนะประจำวันของพวกเรา ซึ่ง มันก็ จะว่าซ้ำไปซ้ำมาก็ได้ ต่างจาก ที่อื่นนะหรือว่าฆราวาสญาติโยม เขายังมีวันเสาร์วันอาทิตย์นะหยุด ไม่เหมือนเดิมนะกิจวัตรก็เปลี่ยนไป ไอ้ที่เคยทำจันทร์ถึงศุกร์ก็พอถึงวันเสาร์อาทิตย์ก็เปลี่ยน มีอะไรใหม่ๆบางทีก็มีออกไปเที่ยว ออกไป กินอะไรนอกบ้าน ได้รับรสชาติประสบการณ์ใหม่ๆ แปลกไปจากเดิม แต่พวกเราชาววัดนะ เราก็มีกิจวัตร ที่ซ้ำกันอย่างนี้แหละ อย่าไปรังเกียจนะไอ้การที่เราทำอะไรซ้ำๆสมัยนี้เนี่ย เวลาทำอะไรที่ ไม่แตกต่างไปจากเดิม เขาเรียกว่าจำเจซ้ำซาก สมัยนี้ก็นิยมความแปลกความใหม่ ไม่ใช่แค่ การดำเนินชีวิตกิจวัตรนะ ที่ต้องให้มันแปลกให้มันใหม่ ไม่ซ้ำเดิม ยังรวมถึงการ แต่งตัวนะต้องมี เสื้อ ตัวใหม่ๆมาสวมใส่ ถ้าใส่ตัวเดิม เหมือนกัน นะเป็นเป็นอาทิตย์เป็นเดือน ก็รู้สึกว่ามันจำเจ รู้สึกว่าเชย อันนี้สมัยนี้มันเป็นยุคของความ การเชิดชูสิ่งแปลกใหม่ แล้วก็เลยพลอย ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีความรู้สึกลบกับสิ่งที่ทำอะไรซ้ำๆเรียกมันว่าความซ้ำซาก คำว่าซากนี่มันก็หมายถึงซากศพนะ ความหมายมันมีนัยยะไม่ดีนะซ้ำซาก นะซากศพ จริงๆมันก็แค่ซ้ำเดิมเท่านั้นแหละมันไม่ถึงกับซ้ำซาก แล้วมันก็ไม่ใช่จำเจ ที่จริงชีวิตของเราเนี่ยนะมันอยู่ได้ก็เพราะไอ้ความซ้ำๆนี่แหละ ตั้งแต่ เกิดจนตายเนี่ยเราหายใจเข้ามันก็มีแค่สองจังหวะเท่านั้นแหละ หายใจเข้ากับหายใจออก ถ้า ลมหายใจของเราเนี่ยมันไม่ซ้ำเดิมเนี่ยอันนี้มีปัญหาแล้ว ทุกวันเราก็ ต้องกินข้าว ต้องอาบน้ำต้องถูฟัน เรากินข้าวทุกวันนะ สมัยที่ยังไม่มีพวก ขนมปังหรืออาหารต่างประเทศอย่างเดี๋ยวนี้ คนก็ไม่ได้เบื่ออะไรเลยนะก็ไม่รู้สึกว่าการกินข้าวเป็นเรื่องซ้ำซากจำเจ ถูฟันอาบน้ำก็ไม่มีใครบ่นนะว่า ทำไมต้อง อาบน้ำทุกวันทำไมต้องถูฟันทุกวัน เพราะอะไรนะเพราะว่ามันเป็นนิสัยแล้ว แล้วก็เราก็เห็นว่ามันมีประโยชน์ ในการที่เรามาปฏิบัติ ทำอะไรซ้ำเดิมเนี่ย มันจำเป็นนะ มันไม่ต่างจากการเรียนหนังสือ การที่เราจะฝึกให้มีความเชี่ยวชาญได้เช่น เขียนหนังสือกอไก่ขอไข่ให้คล่องแคล่ว ไม่ว่าจะสวยงามหรือว่า คล่องแคล่วก็ตาม มันก็ต้องอาศัยการทำซ้ำๆ วิชาความรู้ทักษะ ไม่ว่าจะเป็น นักบัญชี สถาปนิกวิศวกรหรือแพทย์เนี่ย มันก็ได้จากการทำซ้ำๆหมอนี่กว่าจะผ่าตัดได้ คล่องแคล่วชำนาญนี่โอ้ ต้องทำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้กี่ครั้ง ผิดบ้างถูกบ้างก็มี ไม่ใช่ว่าหมอนี่จะ ทำแล้วจะเป็นเลยนะ ฉีดยาก็ดีการเอาสาย นะ สอดเข้าไปในอวัยวะต่างๆจนกระทั่งไปถึงหัวใจ ไอ้พวกนี้เนี่ย มันต้องทำซ้ำๆ จนกระทั่งเชี่ยวชาญชำนาญ ให้การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะการเจริญสติการทำความรู้สึกตัวเนี่ยมันต้องทำซ้ำๆ ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะได้เป็นนิสัยใหม่ มาทดแทนนิสัยเก่านิสัยที่ ขี้หลงขี้ลืม ไม่ใช่ลืมของอย่างเดียวนะลืมตัว ไม่รู้เนื้อรู้ตัว อันนี้มันสร้างเป็นนิสัย ให้กับจิตใจของเราไปแล้ว นิสัยฟุ้งซ่านชอบคิด เรื่อยเปื่อย เยื่อคิดเรื่อยราด นะ นิสัยคิดเรื่อยราดนี่มัน มันถูกสะสมบ่มเพาะกันมานาน การที่เราจะเปลี่ยนนิสัยนี้ ให้เป็น นิสัยที่มีสติกับการคิด รู้จักปล่อยรู้จักวางความคิดได้รู้เท่าทันความคิดได้เนี่ยมัน ก็ต้องเกิดจากการทำซ้ำๆ เพื่อให้เกิดนิสัยใหม่มาแทนนิสัยเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปรังเกียจนะการทำอะไรซ้ำๆ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยธรรมชาติของใจก็ดีของกายก็ดี พอทำซ้ำๆไปนะ มันก็กลายเป็นความเคยชิน มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป คนที่เคยตื่นสาย พอมาตื่นเช้าตีสาม ใหม่ๆมันก็ยากรู้สึก ลำบาก แต่ทำไปนานๆ ถ้าทำไม่ขาด ไอ้การตื่นเช้าแบบนั้นก็กลายเป็นเรื่องง่าย มันเป็นนิสัยไปซะแล้ว รวมทั้งนิสัยรู้เนื้อรู้ตัวนิสัย รู้ทันความคิดเนี่ย อันนี้เรียกว่าเป็นนิสัยก็ได้นะ มันเกิดจากการทำซ้ำๆ ทำซ้ำๆขนาดที่เรียกว่าเหมือนกับที่เคยเปรียบเทียบเหมือนกับ ตักน้ำ ให้เต็มแก้วด้วยกระชอนนะอันนี้เคยพูดไปแล้วนะ การเจริญสติเนี่ยบางครั้งก็เปรียบกับการตักน้ำ ให้เต็มแก้วด้วยกระชอนโอ้มันต้องทำ กี่ครั้งนะ ก็เพราะกระชอนเนี่ยมันน้ำรั่วไหลได้ง่าย ตักมาแต่ละทีก็ได้น้ำแค่ไม่กี่หยด ใส่แก้ว กว่าจะเต็มแก้วนี่มันเท่าไหร่ แต่เพราะการทำซ้ำๆเนี่ยซึ่งก็ต้องอาศัยความเพียร แต่นอกจากความเพียรแล้วต้องมีฉันทะนะฉันทะคือความพอใจ ความพอใจพอใจที่ได้ทำ เหมือนคนที่ออกกำลังกายเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำวิ่งหรือเดิน พอก็ทำซ้ำๆก็เกิดฉันทะ พอถึงเวลาแล้วอ่ะ ก็ต้อง ขยื่นขยับแล้วไปออกกำลังกาย เพราะว่าเกิดความพอใจเกิดฉันทะฉันทะคือความอยากทำ แล้วถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่เรา ดูเหมือนว่าทำซ้ำๆเนี่ย จริงๆเนี่ยมันมีความใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลานะ ไอ้ที่ซ้ำเหมือนเดิมเนี่ยมันเป็นเรื่องภายนอก เป็นเรื่อง อากัปกิริยาภายนอกเช่นเดินจงกรมเนี่ยก็ดูภายนอกก็ซ้ำสร้างจังหวะก็ซ้ำ นะ วิ่งนะ จ็อกกิ้งนี่ก็ดูซ้ำนะแต่ว่า ข้างในเนี่ยในใจเนี่ยบางทีมันไม่ซ้ำนะ เหมือนกับเวลาเราสวดมนต์เนี่ยสวดบทซ้ำๆเนี่ยแต่ว่า ถ้าเรามีสติใส่ใจกับการสวดเนี่ย มันจะได้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะว่าถึงแม้จะบทสวดบทซ้ำแต่ว่าใจเนี่ยมันไม่ซ้ำใจมันนี่มันไม่เหมือนเดิม สวดมาเป็นพันครั้งนะ ก็ยังได้อะไรใหม่ๆนะจากบทสวดมนต์เสมออันนี้พูดจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ มันมีอะไรใหม่ๆให้ได้เรียนรู้ให้ได้คิดนะ เพราะว่าถึงจะเป็นบทสวดที่ซ้ำแต่ว่าใจเนี่ยมันไม่ได้ซ้ำมันไม่ได้ซ้ำตลอดเวลาเพราะมันก็เป็นอนิจจัง เมื่อเวลาเราเดินจงกรมเนี่ยเราเดินกลับไปกลับมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ความรู้สึกในจิตใจความรู้สึกหรืออาการกิริยาในจิตใจนี่มันจะซ้ำเดิม บางคราวมันง่วงบางคราวมัน มันตื่นบางคราวมันหลงบางคราวมันรู้ นะ ภาวะในจิตใจเนี่ยมันจะมันจะไม่เหมือนเดิม นะ ก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง นะ แต่ว่า จะเรียกว่ามันเหมือนเดิมนี่ไม่ใช่เลย ภาพบางภาพ เราก็เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่พอมีมีวันหนึ่งนะ จิตเราเนี่ยมัน มันไม่เหมือนเดิม ไอ้สิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็ กลายเป็นของใหม่ไปได้หรือว่าทำให้เกิดแง่คิด อย่างที่เคยเล่านะที่หลวงปู่ขาวเนี่ย วันที่ท่านเนี่ยจะ เห็นธรรมอย่างแจ่มแจ้งเนี่ย ท่านก็ไปสรงน้ำ ในห้วย แล้วก็เห็นทุ่งนาโอ้มันมีรวงข้าวเหลืองอร่าม มันก็เป็นภาพที่ท่านเห็นทุกวันอยู่แล้ว โดยเฉพาะเวลาไปสรงน้ำ หรือที่จริงก็เห็นทั้งวันเลยก็ได้ แต่ว่าเย็นวันนั้นเนี่ย ท่านเกิดความสงสัยว่า ท่านเกิดฉุกคิดขึ้นมาว่าต้นข้าวเนี่ยมันงอกงามได้เนี่ยเพราะมีเชื้อเป็นปัจจัยให้เกิด แล้วจิตล่ะจิตที่มันเกิดดับเกิดดับหรือว่าเวียนเกิดเวียนตายไม่รู้จบเนี่ย มีอะไรเป็นเชื้อ ให้มันเกิด ถ้าดับเชื้อนั้นได้เนี่ยจิตมันก็ไม่ไปเกิดอีกต่อไป ท่านฉุกคิดขึ้นมานะในเย็นวันนั้นเนี่ย ทั้งที่ท่านก็เห็นรวงข้าวเห็นทุ่งนาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ไอ้สิ่งที่เห็นน่ะมันเหมือนเดิมแต่ว่าใจ ข้างในเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม เกิดการฉุกคิดขึ้นมา ท่านก็เลยพิจารณาจิตนะ แล้วก็พบว่าเชื้อที่ทำให้ไปเกิดเนี่ยก็คือ อวิชชาตัณหาอุปทาน เห็นแจ่มแจ้งจนกระทั่ง ละมันได้ จิตก็หลุดพ้นนะ เรียกว่าบรรลุอรหัตผลเลย ก็เหมือนกับเณรนะเณร เณรสุขที่เคยเล่าเนี่ยที่เดินบินตามบิณฑบาตกับพระสารีบุตร แล้วก็เห็นชาวนาขายน้ำเข้านา เดินเข้าไปหน่อยเห็นช่างธนู ดัด ธนู เดินไปอีกหน่อยเนี่ยเห็นช่างไม้ ถากไม้ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่สามเณรเห็นจะเรียกว่าทุกวันก็คงว่าได้ แต่วันนั้นเนี่ยเช้าวันนั้นเนี่ย เห็นของเดิมแต่ว่าจิตที่ จิตข้างในเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม เกิดการฉุกคิดว่าเอ๊ะชาวนาขายน้ำเข้านา ช่างธนูถากธนูช่างไม้ ช่างธนูดัดธนูช่างไม้ถากไม้ และเราล่ะควรจะทำอะไร ก็ได้คำตอบว่าเราควรจะฝึกตน ฝึกจิตฝึกใจ คนอื่นเข้าไปดัดแปลงสิ่งภายนอก เราเนี่ยซึ่งไม่มีอาชีพอะไรเนี่ย เป็นนักบวช สิ่งที่ควรทำก็คือฝึกจิตฝึกใจเจ้าของ ก็เลย ขอกลับไป ที่วัดแล้วก็ทำความเพียร แล้วก็บรรลุอรหัตผลเนี่ย ในเช้าวันนั้นเลย คือสิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยนะไม่ว่าหลวงปู่ขาวหรือว่าสามเณรสุขเนี่ยมันก็เห็นจะเรียกว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ว่าใจเนี่ยนะมัน มันไม่ได้ซ้ำเหมือนเดิม มันมีสภาวะบางอย่างที่ ตอนนั้นเนี่ยอาจจะเรียกว่ามีสติเต็มที่นะ หรือมีปัญญาทำให้ฉุกคิด ในทางที่เรียกว่า กระตุ้นให้เกิด ปัญญาที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ เวลาเราเดินจงกรมกลับไปกลับมาเนี่ย นะ อากัปกิริยาภายนอกเนี่ย มันซ้ำเดิมนะแต่ว่า เราลองสังเกตดูใจของเราเนี่ย มันไม่ได้เหมือนเดิม ทุกก้าวหรือว่าทุกเวลา มันเปลี่ยนแปลงไปตลอด ดีบ้าง แย่บ้าง นะหลงบ้างรู้บ้าง นะแต่ว่า มันก็จะมีบางช่วงนะที่มันเกิด สติเต็มรอบนะหรือว่า เกิดสมาธิเต็มที่เนี่ย ก็ทำให้เห็น นะ เห็นความจริงของกายและใจ หรือว่า ทำให้เห็นสัจธรรมเนี่ยจากรูปและนามที่มันแสดงตัวออกมาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำอะไรซ้ำๆเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ซ้ำเดิมหรอก ข้างนอกซ้ำแต่ข้างนอกเหมือนเดิมแต่ข้างในมันไม่เหมือนเดิม อย่างไรก็ตามเนี่ยบางคนเนี่ยก็ อาจจะเรียกว่า ทำด้วยความเคยชินนะ พอทำด้วยความเคยชินแล้วบางทีจิตมันทื่อ <coughs> จิตมันทื่อนะ จิตมันก็ทำไปอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันซ้ำไงก็เลย ไม่ได้ใส่ใจอะไรบางทีใจลอย เดินจงกรมก็ดีสร้างจังหวะก็ดีหรือสวดมนต์ก็ดีเนี่ยสวดไม่รู้กี่ครั้งแล้วไอ้บทเนี่ย ใจก็เลยลอย นะ อย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไร อาจจะได้ตรงที่ว่าเออไม่ทุกข์นะเพราะว่าคุ้นชินกับมันซะแล้ว ทำอะไรซ้ำๆนี่ข้อเสียก็คือว่ามัน ชวนให้คุ้นชินได้ง่าย พอคุ้นชินแล้วเนี่ยบางทีมันก็ ลงร่องนะ ลงร่อง หรือไม่ก็เกิดความยึดติด เช่นบางคนเนี่ยเดินจงกรม ตรงทางเส้นเนี่ย เดินมา กลับไปกลับมาทั้งวัน เป็นอาทิตย์เนี่ยบางทีติดนะติดทางจงกรม พอมีคนมา ใช้ทางนั้นเดิน ก็ไม่พอใจหาว่าเขามาแย่งที่บางทีก็มีความคิดว่าเนี่ย ไอ้นี่ที่ที่ของฉันนะนี่มันทางของฉันนะ มาแย่งที่ฉันได้ยังไง มันเกิดความยึดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะ เพราะว่ามันติดที่ไง บางทีก็ติดกุฏินะ อ พอได้อยู่กุฏินี้ จนคุ้นจนชินแล้วเนี่ยมันก็ติด พอจะให้ขยับเขยื้อนนี่ก็ไม่พอใจ มีความคิดว่าเนี่ย กุฏิของฉันกุฏิของฉัน อันนี้มันก็เป็น เป็น เป็นข้อเสียของการที่จิตของเราเนี่ยหรือกายของเราเนี่ยมันชอบ มันมีความสามารถในการปรับ ให้เข้ากับอะไร ได้ เจออะไรที่แปลกใหม่เนี่ยถ้าอยู่กับมันไปสักพักเนี่ยมันก็จะคุ้นชิน พอคุ้นชินเสร็จแล้วก็จะไปยึดติดนะ พอจะเปลี่ยน ก็ไม่เอาแล้ว บางคนเดินจงกรมนะ เดินจงกรมจน เรียกว่าทั้งวันเลยหลายชั่วโมงอันนี้ก็น่าอนุโมทนา แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ได้เดินเพราะว่ามีกิจ หรือมีคนมา ขอร้องให้ไปช่วยงานไม่พอใจนะ เพราะว่าไม่ได้ทำอย่างที่เคยทำ นะ หรือว่าไปติดกับไปติดตรงการเดินจงกรมว่าเนี่ย จะเจริญสติมันต้องเดินจงกรมนะ ถ้าจะไปให้ไปกวาดใบไม้ อันนี้มันไม่ใช่การปฏิบัติแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าไปติดนะไปติดกับรูปแบบ ที่จริงกวาดใบไม้นะมันก็เจริญสติได้ สมัยที่อยู่หลวงพ่อเทียนเนี่ย อาตมาก็เดินจงกรมสร้างจังหวะเนี่ยทั้งวัน ก็ทำงี้มาเป็นอาทิตย์นะ วันหนึ่งหลวงพ่อเทียนก็มา ยื่น ไม้กวาดให้บอกเอากวาดใบไม้มั่ง อันนี้ท่านสอนนะว่าเนี่ยอย่าไปติดกับ การเดินจงกรมหรือการสร้างจังหวะหรือการอย่าไปติดในรูปแบบ ให้เจริญสติการกวาดนะ ใบไม้บ้างกวาดลานวัดบ้าง นะ ให้รู้จักยักเยื้อง เพราะธรรมชาติคนเราเนี่ยมันจะพอทำอะไรสักพักเนี่ยมันก็จะใหม่ๆมันก็ไม่ชอบนะมัน ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำซาก แต่พอทำไปทำไป <laughs> มันเกิดติดขึ้นมา พอติดแล้วคราวนี้ จะให้เปลี่ยนแปลงนี่มันเกิดแรงต้านขึ้นมา อย่าว่าอะไรเลยนะขนาดบางคนเนี่ย ถูกจับเข้าคุกเนี่ยโอ้โหตอนที่อยู่ในคุกนี่มันทรมานเหลือเกิน นะ ทรมานมากเพราะว่า มัน มีข้อจำกัดหลายอย่างไม่มีอิสระ ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ นะ แต่พออยู่ไปนานๆเนี่ย ห้าปีสิบปียี่สิบปีนี่ จะให้ออกนี่บางทีไม่อยากออกนะ เพราะคุกมันกลายเป็นบ้านซะแล้ว คุกกลายเป็นบ้าน เพื่อนก็ดี สังคมก็ดีก็อยู่ในคุกนั่นแหละ มีเพื่อนในคุกมีสังคมของตัวเองอยู่ในคุก อยู่ในเรือนจำ นะ กิจวัตรประจำวันนี่ก็คุ้นเคย นะ สามารถจะอยู่ในคุกได้อย่างมีความสุข เพราะว่ารู้จักคนไปหมดนะ ทั้งคนคุกแล้วก็เจ้าหน้าที่ พอจะให้ออกจากคุกนี่โอ้ย เศร้าโศกเสียใจมากเลยเพราะว่ามันจะต้องออกจาก สังคมเดิม นะต้อง ออกห่างจากเพื่อนที่คุ้นเคยไปอยู่ที่ใหม่ โลกภายนอกที่ไม่คุ้นเคย จะไปทำมาหากินยังไงก็ไม่รู้ และจะสร้างสังคม หมายถึงว่าจะมีสังคม กลุ่มใหม่นี่ก็ ไม่รู้จะมีได้หรือเปล่า มีนะประเภทว่า ไม่อยากออกเพราะติดนะติดที่นะ คุกเนี่ยนะแม้แต่คุกเนี่ยคนเราก็ติดได้เหมือนกันนะ ถ้าหากว่าทำซ้ำซากจำเจ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องนะ บางทีก็ต้องขยื่นขยับนะ เปลี่ยนแปลงบ้าง เพื่อไม่ให้ติดที่เพื่อไม่ให้ติด รูปแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะธรรมเนียมของพระเนี่ย พอออกพรรษา หลายรูปก็ออกธุดงค์ อันนี้เพื่อจะได้ไม่ใช่เพื่อไปเที่ยวนะเพื่อไปผจญภัยแต่ว่า เพื่อจะได้ไป ไม่ให้ติดที่ แล้วก็เพื่อได้ไป เจอความทุกข์ด้วย เพราะบางทีอยู่ไปอยู่อยู่วัดไปมันก็สบาย อยู่สบายก็ติดสบาย นะอยู่ก็ได้เจอที่สงบก็ติดสงบ ซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคนะของการ พัฒนาตน แล้วก็ต้องออกไป ไปเจออะไรที่มันไม่คุ้นเคยบ้าง แล้วสิ่งที่ไม่คุ้นเคยมันก็มีสองอย่างนะก็คือ มันสบายกับลำบาก ถ้าออกจากที่ไม่คุ้นเคย ถ้าออกจากที่คุ้นเคยไปสู่ที่ไม่คุ้นเคยแล้วมันสบาย อันนี้มันก็ไม่ใช่นะ เมื่อออกจากที่คุ้นเคยแล้วเนี่ยไปที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยมันควรจะเป็นที่ที่มันลำบาก นะ เพราะว่ามันจะได้ฝึกนะ ได้ฝึกเอาได้ฝึกจากความทุกข์นั่นแหละจากความลำบาก เพราะว่าความลำบากนี่มันก็ สอนใจเราได้ มันทำให้จิตตื่นตัว นะเพราะว่าถ้าเจออะไรที่มันซ้ำๆแล้วก็สบายเกินไปเนี่ยจิตมันก็จะทื่อ จิตมันก็จะไม่เกิดความ ตื่นตัวมากเท่าไหร่ งั้นพวกเรานักปฏิบัติเนี่ยเมื่อเรา คุ้นเคยกับที่ใดก็ตามเนี่ยหรือคุ้นเคยกับ การปฏิบัติ อย่างใดก็ตามเนี่ย บางทีมันก็ต้องออกไปเจออะไรที่มัน ไม่เหมือนเดิมมั่ง แต่ไม่ใช่ที่ที่มันสบายแต่ควรจะเป็นที่ที่ลำบาก เช่นพออยู่วัดแล้วปฏิบัติธรรมแล้วต้องออกไปข้างนอกบ้าง ไม่ได้ไปหาของกินของแปลกๆใหม่ๆแต่เพื่อได้ไปเจอกับความอึกทึกคึกโครม ความวุ่นวายเจอแดดร้อน นะเจอเสียงอึกทึกแล้วดูซิว่าไอ้สติที่เราฝึกมาเนี่ย มัน มันใช้การได้ไหม เพราะบางทีอยู่วัดไปเนี่ยอยู่แล้วมันสบายนะ อยู่แล้วสบาย ไม่มี เสียงรบกวน ไม่มี ความจอแจ และอีกอย่างนึงคือมันคุ้นซะละ จิตมันก็เลยลงร่องนะ ต้องออกไปข้างนอก ที่มันวุ่นวายอึกทึก จอแจ นะเพื่อจะได้ เรียนรู้นะจาก ความยากลำบาก ทำยังไงเสียงดัง นะแต่ว่าใจเนี่ยไม่กระเพื่อมไม่กระเทือน แดดร้อนนะแต่ว่าใจไม่ร้อน รู้จักรักษาใจ รู้จักทำใจให้สงบเย็นได้ นะ ที่นี่เนี่ยทุกแต่ก่อนทุกปีเนี่ยนะมันจะมีเดินธรรมยาตรานะ เดินธรรมยาตรานี่มันก็เป็นการเดินที่เรียกว่า พาคนไปเจอความยากลำบาก ไม่ใช่นอนกลางดินกินกลางทรายอย่างเดียวต้องไปเดินกลางแดด คนก็ถามว่าไปลำบากทำไม อยู่ดีๆก็สบายอยู่อยู่ อยู่ดีๆก็ต้องไปเจอความยากลำบากไปลำบากทำไมไปเจอความ ร้อนทำไมไปเจอกับ ความวิบากทำไม ก็เพื่อฝึกใจ นะเพื่อฝึกใจและเพื่อได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วนี่ ไอ้ความลำบากนี่ก็มีประโยชน์นะ มันไม่เพียงแต่สอนให้เรามีความอดทน แต่มันทำให้เรารู้ว่า ในความลำบากเนี่ย เราก็สามารถจะมีความสุขได้ แดดร้อนแต่ใจไม่ร้อนนะ อย่างคำขวัญธรรมยาตราเนี่ยร้อนแต่กายใจสงบเย็น เหนื่อยแต่กายนะใจเบิกบาน ให้มันทำได้ยังไงนะอากาศร้อน แดดร้อนแต่ว่าใจสงบเย็น ถ้าไม่ ไม่เจอไม่ปฏิบัติหรือไม่ลองเนี่ยมันก็ไม่เห็นนะ แต่ถ้าเห็นแล้วก็แต่ถ้าได้ลองแล้วพบว่าโอ้ก็จะพบว่า สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจ แต่น่าเสียดายปีนี้นะเรา ต้องงดนะเพราะว่าเรื่องโควิด เพราะว่าถ้าเดินถ้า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 จัดจริงๆนี่ คนนี่ก็หลายร้อยนะ สี่ห้าร้อยซึ่งมันก็ ทำให้คุมลำบากนะโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจ นั่นเวลาเรา เวลาเราเจออะไรที่มันซ้ำซากเนี่ยต้องเรียนรู้นะที่จะอยู่กับมันจนกระทั่ง เห็นว่ามันไม่ใช่ซ้ำซากนะ มันมีอะไรใหม่เสมอให้เราเรียนรู้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องระวังว่าระวังอย่าลงร่อง นะ ระวังอย่าติดในสิ่งที่มันซ้ำๆนะต้องพาตัวไปเจออะไรที่แปลกใหม่ แปลกใหม่ที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่สบายนะคือต้องลำบาก เพื่อทำให้จิตเนี่ยมันตื่นตัวทำให้ เกิดปัญญาในการ พาจิตออกจากความทุกข์ เพราะคนเราถ้าไม่เจอความทุกข์เนี่ยมันก็บางทีไม่มีปัญญานะ ไม่มีปัญญาที่จะ เห็นความทุกข์รู้จักทุกข์แล้วก็พา ตนออกจากความทุกข์ได้ คำนี้พูดกันเท่านี้นะครับ